สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ คลิปนี้มารีวิว รถบรรทุกนะครับ รถดัม เป็น รถดัม อาร์ ซี บังคับวิทยุ สเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ ตัวนี้ส่วนทรง องเอวตัวรถก็จะเป็น Hino นะครับ หัว Hino ซีรีส์เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับเป็นหัวสูง ตัวหัว จะเป็นงานพลาสติกหล่อนะครับ แข็งอย่างดี ครับ กระทะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ ส่วนกระบะ นี่นะครับ กระบะเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ประกอบด้วยน็อตสกรู ครับ ความยาวขนาดตัวรถนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดู ขนาดตัวรถอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด เซนนะครับ หรือว่า ยี่สิบสี่ นิ้ว ความสูง ตามสเกลอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เซนนะครับ โดยประมาณ ส่วนความกว้างนะครับ ความกว้างเราเดี๋ยวเราวัดหลังกระบะดีกว่า ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ ตัวรถวางระบบ อาร์ ซี นะครับ ควบคุมด้วยรีโมท เอฟ เอส ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ตัวไฟสกาย ตัวนี้นะครับ detail ต่างๆของรถบรรทุกคันนี้ ก็จะดึงแบบสเกลรถจริงมานะครับ รถจริงมีอะไรก็มีเหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นไหมเอ่ย อ่า นี่นะครับ อันนี้ชุด transfer เพลากลางนะครับ มาจากห้องเกียร์ transfer มาเพลาหลัง เพลาบุกี้ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ อ่า คว่ำให้ดูไปเลย ก็จะ transfer มาจากตัวนี้นะครับ มาเพลาบุกี้สองเพลาท้าย นี่เป็นเพลากลางเล็กนะครับ มีโช้ค มีแหนบ นะครับ เหมือนของจริงนะครับ เด้งได้ทุกอย่าง ขยับได้ทุกส่วนนะครับ ตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะครับ ไม่มีอะไร ส่วนนี้ อ่า ตัวนี้เป็นถังไฮดรอลิกนะครับ สำหรับน้ำมันยกดัม สำหรับกระบอกยกดัม หัวรถนะครับ สามารถเปิดได้ยกหัวได้เหมือนของจริง ก็จะมีตัวแท่นยึดตัวนี้นะครับ ตัวแท่นยึดหัว นี่ครับอ่าเปิดได้ เหมือนของจริงนะครับ ภายในห้องเก๋งก็จะมีชุดควบคุมนะครับ พวก speed control อ่า receive นะครับ ชุดไฟต่างๆ ชุดไฟส่องสว่าง ชุดเสียง Sound Engine นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองรีวิวเล่นกันให้ดูนะครับ คร่าวๆ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวรีโมทเปิดก่อนเลย ถ้าขึ้นว่า warning นะครับ ดึงสติ๊กลงหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะอยู่หน้าจอปกติ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ เป็นแบตลิโพขนาด สอง เซลล์ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ เสียบไปเลย นี่ครับตามปลั๊กอย่างนี้ เราก็จะมีปลั๊กดินอีกจุดหนึ่งนะครับ ปลั๊ก balance อ่า อ่า แสดงเปิดรีโมทเสียงค้างไว้นะครับ ก็จัด จะมีที่เสียบใส่แบตนะครับ วางอยู่ จัดให้เรียบร้อยก่อนปิด แบบนี้นะครับอ่าโอเคเด้งเห็นไหมเนี่ย โอเคอ่าวิธีการเล่นนะครับ ตัวนี้เล่นไม่ยาก ก็ปุ่มควบคุมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นพวกชุดไฟนะครับ ไฟส่องสว่าง นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวดูไฟหน้าก่อนนี่ไฟหน้านะครับไฟสูง ไฟพาหมากอ่าได้ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มชุดเสียงนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูทีละ step control ตัวแรกนะครับอ่าเป็นการเดินหน้าถอยหลังนะครับใช้ตัวนี้ หลัง เดินหน้า ถอยหลังนะครับพื้นที่จำกัด นะครับตอนนี้ แล้วก็ ตัวเลี้ยวนะครับ step ต่อไปนะครับ control ตัวนี้ยกดัม ดันขึ้น ตัวนี้เป็นระบบ mix มาแล้วนะครับ mix ร่วมกับปั๊ม ฝาท้ายจะแน่นๆนิดนึงนะครับ ชุดยกดัมนะครับ ดูใกล้ๆ ชุดยกดัมเป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับเคลือบ hard chrome ตัวขา ตั๊กแตนนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี ทั้งหมด นะครับ แล้วก็จุดยึด เข้ากับคัสซีของตัวรถนะครับ และมีปั๊ม ไฮดรอลิกอยู่ด้านหลังอีกลูกหนึ่งนะครับ เห็นไหมเอ่ย ลูกสีส้มๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับปั๊มตัวปั๊มก็จะดูดน้ำมันเข้ากระบอกไฮดรอลิก เป็นระบบหมุนเวียนนะครับ เดี๋ยวไปดูการทำงานของไอ้ปากนกแก้วนะครับ ถ้าภาษารถดำก็เรียกปากนกแก้วนะครับตัวนี้ตัวนี้ปากนกแก้ว นี่นะครับ จะหนีบอัตโนมัติ พอเปิดก็เปิดอัตโนมัตินะครับ จะมีฝืดๆนิดนึงนะครับรถไม่ค่อยได้เล่น เหมือนรถจริงนะครับ กระบะเป็นกระบะทรงสามมิตรนะครับ งาน ซี เอ็น ซี ทั้งอัน แข็งแรงนะครับ ในเรื่องแบบมีเสียงนะครับ อ่า สตาร์ทใหม่ เร่งช้าเร็วได้ตามมือนะครับ พื้นที่น้อยนิดนึงนะครับ เออเห็นหน้ารถไหม ความเร็วของตัวรถเวลาวิ่งนะครับ ตัวนี้เร็วมาก จะวิ่งนี่ให้ดู ตัวเพลานะครับ จะรันตัวเพลาให้ดู มีเสียงเทอร์โบนะครับ ชุดนี้นะครับ คันนี้ ทำไปทั้งหมดประมาณ เจ็ดหมื่น ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่านิดๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ ผมขายมือสองให้นะครับ ขาย ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ พร้อมเล่นเลย ขาดแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก ใช้เบอร์เดิมนะครับ หรือว่าใช้เบอร์นี้เมมเบอร์ ร้านนะครับ ก็จะขึ้นไลน์ทักไลน์เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ มาสอบถามพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ